สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ เช่นเคยนะ วันนี้หวังว่าเสียงจะดังและก็ชัดกว่าเดิมนะคะ อ่า ก็วันนี้จะมาดูแบบเอ่อรายธาตุนะคะ รายธาตุก็ธาตุธาตุแรกของเรานะคะ ก็เป็นเอ่อธาตุดินนะ ก็จะมี ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกันย์ แล้วก็ชาวราศีมังกรนะคะ ก็ดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงเดือนเอ่อกุมภาพันธ์นี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ เป็นการดูแบบโดยรวมนะคะ เป็นพลังงานบางส่วนเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เรามาดูพลังงานหลักของชาวธาตุดินกัน ชาวธาตุดินในช่วงเดือนนี้คุณเป็นอย่างไร ขอดูชาวธาตุดินค่ะ หนึ่งเหรียญนะคะ เจ็ดดาบค่ะ พลังงานของคุณ โอ้ สามดาบ พลังงานของคุณเป็นหนึ่งเหรียญนะคะ ในช่วงนี้คุณอาจจะเหมือนกับโฟกัสเรื่องของการงาน การเงิน ความมั่นคงนะคะ หรือคุณมีความรู้สึกอยากได้ความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงแล้วสามารถพัฒนาต่อได้อะนะ อือฮึ ขอดูนะคะ เป็นยังไงอีกคะ พลังงานของชาวธาตุดิน The World นะ คุณค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ในช่วงนี้จริงๆแล้วคุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ด้วยซ้ำนะคะ ณ ณ ตอนนี้นะคะ หรือเพิ่งสิ้นสุดความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งมานะ ก็เป็นได้ เจ็ดเหรียญ คุณอยู่ในช่วงของ การคิดพิจารณาอะไรบางอย่างนะ อ่า เจ็ดเหรียญ คิดพิจารณาอะไรบางอย่างอยู่ คุณมีเกณฑ์การเดินทางด้วย แล้วก็เหมือนคุณคิดถึงใครบางคนรอใครบางคนอาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ ชาวต่างชาติก็ได้นะ คนไกลชาวต่างชาติ โอเค คุณรอคอยใครสักคนหนึ่งค่ะ เอ่อ เหมือนคุณ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ อยาก อยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันสามารถที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้ คุณรอคอยเขา ก็เป็นได้นะคะ พลังงานของคุณเป็นชาวธาตุดินขึ้นมาเลยนะคะ ก็คือหนึ่งเหรียญ ค่ะ ใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึก เอ่อ ยังรู้สึกดีกับเขานะคะ คุณรักเขา คุณอยากจะทนุถนอมเขา นะ คุณยัง เอ่อ คิดถึงเขา ยังมีเขาอยู่ในใจนะ อือฮึ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนก็ได้ คนไกลก็ได้นะ อืม ขอดูว่าที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นกับชาวธาตุดินคะ เจ็ดดาบขึ้นมา มีการทำอะไรกันลับหลังไหม หรือ หรือเป็นยังไงต่อขอเปิดเพิ่มนะ แปดเหรียญ เอ่อ ความสัมพันธ์ที่ คุยกันได้เรื่อยๆ แต่ แต่เหมือนไม่มีการพัฒนาหรอคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะพัฒนาไม่ได้นะคะ ความสัมพันธ์ที่มันนิ่งๆ ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผยก็ได้นะคะ ที่คุณเจอนะ อืม จริงๆก็รู้สึกดีต่อกันนะคะ อ่า อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกดีมากๆ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะเจ็บปวดเช่นกันนะคะ สิบดาบ มีการทำอะไรกันลับหลัง หรือถูกแทงข้างหลัง หรือมีการจบกันในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะ นกก็จะตีแบบกว้างๆหน่อยนะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผยด้วย แบบแอบคุยกันอะไรอย่างนี้นะ คุณเจออะไรมาอีกคะ เจอกับความเจ็บปวดแสนสาหัสนะ สิบดาบนี่แสนสาหัสเลยนะ อืม มีเรื่องของ ศาสนาวัฒนธรรม เรื่องของศีลธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ในความสัมพันธ์ด้วยสิ่งที่คุณเจอ คุณอาจจะปลงกับความสัมพันธ์ หรือคุณรู้สึกว่า นั่นแหละ มีเรื่องของศีลธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ขอดู สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เร็วๆนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ สามดาบ แล้วก็ คุณยังรู้สึกเจ็บปวดอยู่นะคะ คุณอาจจะเจอกับความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้านะคะ ที่มันค่อนข้างจะทำร้ายความรู้สึก ก็ได้นะคะ อืม ควีนถือไม้นะคะ ต่อให้คุณชอบเขาแค่ไหนนะคะ คุณพอใจในตัวเขาแค่ไหนนะคะ ก็เหมือนกับมีเกณฑ์ที่คุณต้องตัดสินใจนะคะ อืม ตัดสินใจอย่างถูกต้อง มีการตัดสินใจ มีเรื่องของความถูกต้องเกิดขึ้นนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ชาวราศีพฤษภ ชาวธาตุน้ำ ใครก็ได้นะคะ หกไม้นะคะ มีการตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วก็ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ เหมือนได้รับชัยอ่ะ อืม ได้รับชัยแล้วได้เริ่มต้นใหม่ อาจจะเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์หรือเริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเองก็ได้นะ เดี๋ยวขอดู เด็กถือไม้หน่อยค่ะ เด็กถือไม้คือสิบถ้วย โอเค คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์ ในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วคุณก็ไปโฟกัสเรื่องของการประสบความสำเร็จนะคะ ใน ในเรื่องของการงาน มีไอเดียใหม่ๆนะคะ ได้เริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเอง แล้วก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ อืม ได้มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่คุณก็ เอ่อ เจ็บปวดนะคะ เจอกับความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะเจ็บปวดเป็นสิบดาบแล้วก็สามดาบนะคะ เจ็บปวดจริงๆนะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ เขาคนนั้นของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ เขาคนนั้นของชาวธาตุดินค่ะ ขอดูชาวธาตุดินหน่อย เอ่อ เขาคนนั้นของคุณหน่อย เขาคนนั้นเป็นอย่างไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวนกเอาไพ่อีกสำรับหนึ่งนะ ขอดูพลังงานของเขาหน่อยค่ะ เขาคนนั้นของคุณ อ่า หกเหรียญ The Moon เขามีความเครียดวิตก เอ่อ เอ่อ กังวลอะไรหลาย เอ่อ บางอย่าง แล้วก็เขามีการ เอ่อ ให้ความรู้สึกกับใครสองคนในเวลาเดียวกันก็ได้นะคะ ตัวเขา The Moon เครียดวิตกกังวล หรือเขามีความคลุมเครืออะไรบางอย่างนะคะ กับความสัมพันธ์ที่เขาค่อนข้างที่จะ เขาก็ชอบอ่ะ อืม อยาก เอ่อ อยากเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ แต่เหมือนกับทำไม่ได้นะคะ อืม โฟกัสเรื่องงานค่ะ โฟกัสเรื่องงาน แล้วก็เขาอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ แล้วทีเนี้ยหนึ่งดาบ มันอาจจะเป็นไปไม่ได้นะคะ มันอาจจะมีอุปสรรค อืม ทีนี้เรามาดูกันว่า เขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุดินค่ะ เขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุดินนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ แปดเหรียญ เขารู้สึกดีๆแหละนะ แปดเหรียญ เนี่ย แปดเหรียญตรงนี้ก็ขึ้นมานะคะ แปดเหรียญ คือรู้สึกดีๆนะคะ เอ่อ อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์ แต่มันเหมือนกับ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ก็ไม่ถูกพัฒนาหรือว่ามันพัฒนาต่อไม่ค่อยจะได้ไหม สองเหรียญ เป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อ เป็นความรู้สึกที่แบบต้องประคับประคองนะคะ เขาอะยังอยากมีคุณในชีวิตเขานะ อืม แต่เขาก็เป็นคนที่ในบางครั้งนะคะ เหมือนเขามีช้อย มีตัวเลือกนะ สองเหรียญ หรือว่าเขาก็มามาไปไปนะคะ อืม ยังไม่แน่ไม่นอนนะคะ สี่ถ้วย เขาก็รักคุณอยากเข้าหาคุณน่ะ อืม แต่เขายังให้ความแน่นอนกับคุณไม่ได้นะคะ คนคนนี้ อยากกลับมานะคะ ความรู้สึกตอนนี้ถ้ามีการจบกันไป เขาอยากขอโอกาส อ่า The World The World เขารู้สึกว่าคุณอาจจะจบกับเขาไปแล้วอะ อืม สิ้นสุดกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย The World ก็ขึ้นมาสองนะ สองสำรับเลยนะคะ The World อยู่ตรงนี้อีกใบหนึ่ง อืม สเตรนขึ้นมานะคะ เขาคิดถึงค่ะ เขาคิดถึงคุณผูกพันนะ พลังงานชาวต่างชาติก็โดดเด่นนะ พวกคุณมีความแตกต่างกันมากๆนะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมหรือภาษาไลฟ์สไตล์อะไรก็ตาม แต่มีความเข้ากันได้ดีนะคะ อืม เนี่ย เหมือนเคมีตรงกันอะไรประมาณนี้นะ เขาคิดถึงคุณผูกพันกับคุณนะคะ คนคนนี้ ทีนี้มาดูว่า คุณนะคะรู้สึกยังไงกับเขา ชาวธาตุดินรู้สึกยังไงกับเขาอ่ะ ความรู้สึกของชาวธาตุดินที่มีต่อเขาค่ะ โอ้ สองถ้วย คุณรู้สึกว่าเขาเหมือน เหมือนเป็นคู่ของคุณเลยอ่ะ อืม เจอปุ๊บรักปั๊บก็ได้นะคะ แบบรู้สึกรักอ่ะ แล้วก็อาจจะเป็นแบบรักแรกพบก็ได้ คุณรักเขารู้สึกดีๆกับเขานะ สิบเหรียญคิดถึงคนึงหาเนาะ เออ สองเหรียญเหมือนคุณยังอยากกลับไปคืนดีกับเขาอยู่นะ หนึ่งเหรียญอยากให้โอกาสค่ะ เขาเป็นคนที่ เออคุณรักเขา คุณรู้สึกดีกับเขาแบบว่าไม่มี ไม่มีอะไรแอบแฝงอะ อืม เหมือนกับว่าเป็นความรู้สึกที่แบบ ความรู้สึกจริงๆที่ใสสะอาดอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งถ้วยคือเป็นความจริงใจนะคะ คุณรู้สึกรักเขามากเลยอย่างเงี้ย หนึ่งถ้วยสิบเหรียญแล้วก็ สองถ้วยเขาคือความสุขของคุณนะคะ คุณอยากให้โอกาสเขา นะ อืม มาเรามาดูกันว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินในช่วงเดือน กุมภาพันธ์นี้นะคะ เดือนแห่งความรักเนี่ย เป็นอย่างไรบ้าง แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ ควีนถือไม้ค่ะ อืม สามถ้วยอาจจะมีเกณฑ์ที่จะ คือคิดถึงกันมากๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกัน อืม ได้เจอกัน ได้พูดได้คุยกันนะคะ ถ้าในบางท่านอ่ะ ก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้เคลียร์กันนะคะ อืม มีการส่องกันด้วยนะ เนี่ย สองถ้วยยังไงก็มีการได้เจอกัน แล้วก็เหมือนกับ อืม ถ้า ถ้าในบางกรณีไม่ได้เจอนะ เพราะมันไม่มีไพ่ของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ มีแต่ไพ่ส่อง อันนี้อาจจะเป็นความอยากเจอก็ได้นะ พลังงานของความอยากเจอ อยากพบ อยากคุย อยากคืนดีก็ได้นะคะ ความรู้สึกของ เอ่อ รัก รักและคิดถึงอะไรอย่างนี้ก็ได้ สองถ้วยขึ้นมาทั้งสองใบเลยนะ ของชาวธาตุดินนะ เอางี้ เอ่อเป็นไปได้สองอย่างนะคะ ก็คืออาจจะมีเกณฑ์ได้เจอกันตัวเป็นๆเนี่ยแหละนะ ได้คุยกันได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ หรืออีกแบบหนึ่งก็คืออาจจะเป็นความรู้สึกที่คิดถึง ส่องกันนะคะ คิดถึงกันและก็ยังรู้สึกรักกันอยู่นั่นเองนะคะ แต่อาจจะไม่ได้มาหากันก็เป็นได้นะ เออนี่ก็จะเป็นพลังงานของ ชาวธาตุดินนะคะ ในช่วงเดือน กุมภาพันธ์นี้นะ ขอดูคนโสด คนโสดชาวธาตุดินสักนิดหนึ่งค่ะ คนโสดเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูพลังงานของคุณหน่อยนะ คนโสด คนโสด ห้าเหรียญ คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ หรือคุณเบื่องาน หรือคุณ คุณรู้สึกโดดเดี่ยว เหงา รู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งไหม อืม คนโสด สามเหรียญ คุณเหมือนกับอยากติดต่อสื่อสารใครสักคนหนึ่ง หรือคุณรอการติดต่อสื่อสารจากใครสักคนหนึ่งอยู่นะ ชาวธาตุดิน อ่า สี่เหรียญ คุณกำลังคิดถึงใครบางคนหนึ่ง หรือว่าคุณกำลังยึด ยึดถือความรู้สึกอะไรบางอย่างไว้อยู่ คุณยังไม่ได้ปล่อยความรู้สึก เอ่อ ที่มีบางอย่าง คุณไม่ได้วางมันลงนะ คนโสดเป็นไงอีกคะ อ่า ไนท์ถือดาบ คุณอยากจะพุ่งไปหาใครเอ่ย คุณอยากเข้าหาใคร คุณอยากเดินทางไปหาใครคะ ช่วงนี้คุณต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ อารมณ์นะคะ การใช้อารมณ์คือหมายถึงว่าอารมณ์คือคุณอาจจะ อารมณ์ร้อนนะคะ หุนหันพลันแล่นอย่างเงี้ย แบบว่าทำอะไรก็เอาอารมณ์เป็นใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ต้องระวังด้วยนะคะ แล้วก็ เด็กถือเหรียญอาจจะมีคนโสดนะคะ อ่าไม่ใช่คนโสดสิ อาจจะมีคนเข้ามาชอบคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณนะคะ จะเข้ามาชอบติดต่อสื่อสารมาหาคุณหรือมาจีบคุณก็ได้นะคะ เขาจะมาชอบพอคุณนะ คนโสดก็จะประมาณนี้ อืม แต่คุณรู้สึกเหมือนเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง รู้สึกเหนื่อยอ่อนล้าอะไรบางอย่าง คุณรอการติดต่อสื่อสารของใครบางคนนะคะ เอ่อ เขาอาจจะได้ เขาอาจจะติดต่อคุณมาก็ได้นะ เด็กถือเหรียญ คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากใครสักคนหนึ่งก็ได้ที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ นะ จะประมาณนี้นะคะ สำหรับ เอ่อ ชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็นกก็ต้องขอขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้กับช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ แล้วก็ เจอกันใหม่นะคะในคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ